<laughs> 啊？我大爷。拜拜拜拜 นั่นแหละทุกอย่างใข่ป่ะทุกอย่างก็คือไม่ใช่แค่แบรนด์เอเอเฮ้ยมานี่ก่อนดิทำไมอ่ะร้องกันเลยอ่ะเหนือเหรอเหนือนอะไรเหรอเห็นปิดเลยปะ่ะห้ดูรูปเฮ้ยเป็นแฟนกันหรอไม่ใช่ของหนูโอ้ยหลอกนะตะเกียบเฮ้ยไม่เปนกันหรอไม่ใช่เป็นกับคนนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เป้ยบ้นไรคนนี้คนนี้เแฟนกันชัดๆอ่ะเแฟนกันชัดๆอ่ะเฮ้ยแล้วถ่ายบ้างอ่ะแอบถ่ายบ้างเหรอถ่ายอะไรกันอ้าถ่ายแบบห้องแดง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 ตรงนี้ตรงนี้ห้องแดงสวยเปล่าตรงนี้ตรงนี้ตรงกระจกด้วยสวยเปล่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยมีม่อตัวอ่ะเก็บไปงไปงไปโอ้ยไม่ยอมบอกก่อนเห็นไหม เดี๋ยวเราบอกเลยเอามเอาไาเอามาใส่นี้ไม่สวยเลยฮะอุ้ยคนหรือผีเนี่ยลบเอลบลบไปห้องแดงสวยพอแล้ว่ายพวกนี้มปเลยแลวบายบาย go to sleep right now message from god God showed me the way the devil tried to break me down มันฝันมะไม่ทันน่าไงถ่ายรูปกันอาทิตย์นี้แทบไม่ได้ถ่ายรูปเลยเขาต้องขอรูปจากเครื่องคนอื่นไม่ถ่ถ่ายถ่ายดังแต่นั้นเลิก ที่วันนต้องอนเท้าเลยอยไม่พูดไปอนั่งแบบทั้งตัววะคนนั่งแบบไม่ดีไม่นั่งแบบอ่ะไปนั่งแบบนึ่งวน่งนอโอ้โหอินเซอร์มากขับน้ำเร็วต่อไปทำงานเลยเนี่ยพิเนเตอร์ป oh, um, ูนบินโอไโหพอเน่าเกียด เราไปถ่ายสาวพาอต่างหากเห็นไหมเนี่ยคือเมื่กี้ถามกินสูเกี้แล้วว่าหลอกหลอกนี่ดาแหมหน้าแบ๊วเหรอเก๋แบ๊วอะไรไม่เห็นแบ๊วเลยนี่นะแบ๊วนนี้ดาวจริงช่วยบอกสวยอรับแ้ใ้บอกขอยิ้มนะคะเก๋เล นารักมากอ่เฮ้ยน่ารักจเลยอ่ะคนนี้คนนี้ใส่ตรงกอนี่น่ารักมลยไม่รู้เอ้ยเฮ้ยเนี่เสือชัดเสือชัดเดี๋นี่นี่ไปก่อนนะเอาไนด้วเอาหน้าเลย ทุกคนต้องมีหนีเราติดไปด้วยจอก้าโห่กีมีหลายหัวมากอ่ะกีมีหลายหัวมากดูดิกีมีหลายหัวมากดูดิรอที่อ่ะคนที่ไหนเงี้ยดูดิดูดิสอบเปล่าสอบเปล่าสอบเร็วานี่ไปอาบน้ำก่อนเลยนะให้รออ๋อพี่อาบก่อนเลยดาวดาวเลยอ๋อดาวนี่ซิซ้อน 再录一下。一个一个。 สูงมันสูงจริงไงพอต่ำก็ต่ำนะไม่บีบคือยังไงอะกีนรอมันบีบอ่ะแต่ฉันเองไงไม่เป็นเพราะแก้วเสียงมันเล็กขึ้นแล้วว่ะคือสูงมันเลยดูเหมืนบีบมากขอนมังเนยเร็วม่็วเอมวเร็วเร็เเร็เเร็วเเร็วเเร็วอ ว่าเธอนั้นโทรมาทำไมฉันไม่รับ ไม่ได้ร้องเต็มอ่ะมันต้องมันต้องเฮ้ยจะขำทำไมเราไม่ช่วเรื่องเฮ้ยมันต้องขำดิถึงจะตลกหนูเป็นคนเก่งไงนูปรับสีได้ปะโอ้ยโอ้ยหนูปรับสีได้โอ้ยหนูเก่งว่ะหนูเป็นคนเก่งหนูเป็นคนเก่งหนูทำได้ให้หนูปรับสีด้วยโอ้ยหนูเก่งตรงนี้โอ้ยหนูเก่งว่ะเฮ้ยเฮ้ยเก่งโอ้ยตลงปากเลย ยังเง้นจมูกยางอยคำทุกอย่างทุกยคำเหมือนความฝันเหมืนความฝันก็ดีใไอะอีบหนึ่งบหนึ่งมันรักแห่งสยามเลยครัวไปชนกันเลยดีเว ไม่ใช่ดิอ่ะมันดูแบบจะบอกยังไงดีมันเหมือนเค้นๆนะมันไม่เค้นมันคือแหมือโอ้โหดิมะเสียงมันเลยดูแบบแล้วเสียงบางยังไงมันเลยดูอันอันแบบดีอ่ะจะทำยังไงดีเดินฉันเดินฉันเหมือนมันต้องมีแรงมากกว่านี้ถ้าเกิดมันมันมีแต่ลมแล้วมันจะแบบเสียงมันจะแบบเก่งหน้าท้องดูไหม คำว่าฉันอ่านอย่ระแต่ฉันนองก็ฉันฉันแต่ฉันเองก็ไม่อานแต่ในแต่ฉันนองก็ไม่อา คือหนหัวประโยคมันน่าจะแบบตฉันเองต่ฉัน um> ก็ไ네ม่อาจแต่ฉันเองก็ไม่อาจต่ฉันเองก็ไม่อาจแต่ฉันเอาแตาฉันเองก็ไม่อาจแต่ฉันเองก็ไม่อาจ